มาจากที่ทัวร์อเมริกานิวยอร์กแอล
ครับผม
เอ นะครับ มาถึงก็มีแฟนเพลงต้อนรับมากมายเลยนะครับ มารับผม มารับผม
เขา
เห็นไหมฮะ
เขามารับใครก็ไม่รู้
เห็นไหมฮะ ดูสิฮะ
ซึ่งพวกเราก็ตีเนียนฮะตีเนียนเลยตีเนียน
บ๊ายบาย จริงวันนี้มีคนมารับเจ ดูสิฮะ มารับผมมารับผม ขำมาหนึ่งขำมา คุณเอ็มเจครับเป็นไงครับวันนี้มารับคุณเอ็มเจเยอะแยะมากมายเลย
ครับผมคือจริงๆน้องๆเขามารอรับวงเกาหลีวงหนึ่งอะฮะ
ครับ
แล้วเรากลับมาได้จังหวะพอดีครับก็เลยตีเนียนฮะแถวบ้านเล็กเนียนนะ
บาย